โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมกรซุดนะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Master 99 ตัวร้ายของกรซุดนะครับผมทุกคนก็คือในวันนี้นะ เป็นคลิปที่ทางบ้านเนี่ยนะขอผมมามากที่สุดอีกหนึ่งคลิปเลยนะผมทุกคนว่าให้ผมเนี่ยนะทำการจัดทีมเป็น Ranger collabo ล้วนๆ10 ตัวเพื่อที่จะไปทำการลง PVP นะผมทุกคนRanger collabo ที่ผม draft มาก็จะมีประมาณนี้นะผมทุกคนหลายคนคงจะถามหาบากินะ แต่ว่าผมเนี่ยนะผมบอกเลยว่าผมมามีแล้วนะผมทุกคนบากิ แต่ว่าผมเนี่ยนะยังไม่ได้ปั้นมันนะผมทุกคนผมมีบากิ 3 ตัวนะ บอกเลยว่าเอาสุดเอาจริงนะผมทุกคนสำหรับทางด้าน ID Master 99 นะ แต่ว่าในวันนี้ผมได้ทำการจัด Ranger 10 ตัวแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเกียร์ของแต่ละตัวให้ทางบ้านได้ดูนะ นี่นะผมทุกคนเป็นเกียร์ที่ผมยินดีนำเสนอเป็นเกียร์โจมตีแน่นอนของทักษะนะผมทุกคน แล้วในวันนี้ผมก็ได้ทำการใส่ให้กับ Ranger 10 ตัวของผมนะ ผมบอกเลยนะผมทุกคนว่าผมเอาสุดอยู่แล้วนะผมทุกคนคือเกียร์พวกนี้นะ ใครๆก็คงจะรู้ดีนะว่าการที่จะเปิดได้มันชิ้นหนึ่งเนี่ยต้องเสียเงินไม่ต่ำกว่า 4,000 บาทนะผมทุกคนแต่ว่า ID ของผมเนี่ยนะกดมาทั้งหมด 10 ชิ้นนะผมทุกคน คือเราต้องไปโหดไปซ่าใน PVP แล้วครับในวันนี้ก็จัดไปเลยแล้วกัน Ranger collabo 10 ตัวนะผมทุกคนก็บอกเลยว่าวันนี้ผมจะมาสานฝันให้กับทางบ้านหลาย ๆ คนนะทางบ้านหลาย ๆ คนเนี่ยนะคงจะอยากเล่น collabo Ranger 10 ตัวล้วนนะแล้วก็อยากรู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนนะผมทุกคน แต่ว่าทางบ้านหลายคนเนี่ยคงไม่มีนะ แต่ว่า ID Master 99 เนี่ยคือเติมเงินอย่างหนักมากนะผมทุกคนกว่าจะได้ทีมภาพทีมนี้มานะวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นให้กับทางบ้านได้ดูนะผมทุกคนว่าถ้า Ranger collabo 10 ตัวล้วนเนี่ยมันใส่เกียร์สุด มันจะโหดขนาดไหนนะผมทุกคนก็บอกเลยว่าเกียร์อาวุธที่ผมใส่ให้เป็นเกียร์ที่ไร้เทียมทานมากๆในตอนนี้นะ เดี๋ยวเราก็หวดเลยละกันนะผมทุกคน โอ้โห เริ่มมาปุ๊บขึ้นภาพ collabo หลาย collabo เลยนะในตอนนี้นะเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะผมทุกคนว่ามันจะโหดไหมนะในเกมนี้ ก็ทีมที่เราต้องเจอก็เป็นทางด้านเลเวลรีเจน55นะผมทุกคนRanger ของเราตอนนี้นะ ผมสังเกตแล้วนะ คือมันผมมองว่า Ranger collabo ในตอนนี้หลาย ๆ ตัวนี่คือเก่งไม่แพ้แสงมืดเลยนะผมทุกคนแล้วทีมที่ผมเอามาเล่นในตอนนี้นะเป็นทีม late game นะผมทุกคนคือมันมี Ranger ที่มี combo เพิ่มแร่ 1,000 ถึง 5 ตัวเลยนะผมทุกคนบอกเลยแล้วก็ตัดเกิดอีก 2 ตัวทำให้ Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะถ้ายื้อกันไปสัก 1 นาทีเนี่ยฝั่งตรงข้ามแทบจะเรียกตัวออกมาไม่ได้แล้วนะผมทุกคนก็บอกเลยว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมมากๆนะทีมต่อไปที่ต้องเจอนะผมทุกคนโอ้โหมีแม่มดน้อยว่ะเราหนีก่อนละกันเสียดายอย่างเดียวนะผมทุกคน Ranger collabo เนี่ยนะมันจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะผมทุกคนคือมันจะไม่มีตัวกันบินแค่นั้นแหละผมอยากให้ตัวกันบินเนี่ยนะอยู่ใน collabo บ้างนะผมทุกคนเดี๋ยวเราก็ทำการต่อเลยละกัน ก็ Ranger ทีมเราไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะผมทุกคน collabo 10 ตัว เพราะว่าบางทีมันก็มีการแพ้ทางแสงมืดเกิดขึ้นกันบ้างนะผมทุกคนเดี๋ยวเรารอดูเลยแล้วกันนะว่าจะไหวหรือเปล่านะผมทุกคนในเกมนี้ โอเค โอ้โหค่อนข้างที่จะเดือดเลยนะผมทุกคนตอนนี้ Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะเหมือนว่าจะทนทาน damage ของเราไม่ไหวนะผมทุกคนผมเดาว่าถ้าเกิดเรายื้อได้อีกสัก30วิเนี่ย Ranger ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะเรียกไม่ออกแล้วนะเพราะว่าทั้ง combo ตัดเกิดกับ combo เพิ่มแร่เนี่ยมันอลังการนะผมทุกคนผมบอกเลยตอนนี้นะถ้าเกิดสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเปิดไปดูในทีมป้องกันของเขานะผมบอกเลยนะว่าแร่น่าจะแดงเถือกเลยนะผมทุกคนในตอนนี้ ตอนนี้สังเกตเห็นชัดเจนนะว่า Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะออกมาค่อนข้างช้านะ Ranger ของเราออกได้ประมาณทีละ 3-4 ตัวนะแต่ว่า Ranger ฝั่งตรงข้ามออกมาเพียงแค่ทีละตัว2ตัวเท่านั้นนะผมทุกคนก็กำลังที่จะยัดเยียดความพ่ายแพ้กับทางด้านเลเวล Ultra 76 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็บอกเลยว่าตึงๆนะในเกมนี้เดี๋ยวเกมต่อไปเนี่ยผมขอตึงกว่านี้ละกันนะผมทุกคนโอ้โหมีไอ้กบบินเราหนีก่อนสู้ไม่ได้นะผมทุกคนทีมนี้ก็เป็นทีมที่น่าทดลองเลยนะเป็นเลเวล Legend 37นะผมทุกคนเดี๋ยวเรารอดูเลยละกันว่าเกมนี้จะไหวหรือเปล่านะผมทุกคน combo เพิ่มแร่ 1,000 มันโหดมากนะยิ่งถ้าเป็นในทีมป้องกันเนี่ยผมบอกเลยว่าอลังการมากเลยนะผมทุกคนใครตีนี่คือแดงแน่นอนเดี๋ยวเรารอดูเลยละกันว่าจะไหวหรือเปล่าโอ้โห stun คมคม stun คมคมนะครับจากบายเมลิโอดัส โอ้โห คมกิฟ บอกเลยเจอเกียร์ยิ่งมันเดิมทีมันก็ stun แม่นอยู่แล้วนะทางบ้านแต่ยิ่งเป็นเกียร์อันใหม่นะผมทุกคนผมบอกเลยฟัน stun คอขาดผมบอกเลยโดนฟันคอขาดนะมัน stun ค่อนข้างคมเลยนะผมทุกคนในตอนนี้ Ranger ฝั่งตรงข้ามตอนนี้นะผมเดาว่าน่าจะมีอาการเรียกออกได้ช้าแล้วแหละผมว่านะเพราะว่า Ranger ของเรามัน late game กว่านะผมทุกคนในตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะเรียกได้ว่าทนทาน damage ของเราไม่ไหวเลยนะผมทุกคนโอ้โหโดนขีปนาวุธตายเยอะอยู่นะในเกมนี้โทวะจัดไปลูกโอ้โหตัวชนมาตภัยโทวะดัสแล้วก็เป็นทางด้านโอลิเวอร์นะผมทุกคนแล้วก็อดัมอีกโอ้โหแล้วมีอาซากุระโยอีกบอกเลยว่าตึง ในตอนนี้เลเวล Legend 37เนี่ยโดนเรายัดเยียดความพ่ายแพ้ไปอีกหนึ่งทีมนะผมทุกคนหลายคนถามว่าผมเนี่ยนะทำไมไม่ใช้บากินะผมทุกคนคือบากิเนี่ยตอนเนี้ยผมมี3ตัวก็จริงแต่ว่าผมต้องทำการฟาร์ม item ก่อนแล้ว item เนี่ยน่าจะได้ประมาณวันที่16อะไรอย่างงี้นะผมทุกคนของผมจะพออัพบากิเป็นร่าง8ดาว hyper นะผมทุกคนเดี๋ยวเราก็ลองเจอกันที่ทีมนี้เลยแล้วกัน ค่อนข้างดูดีเลยนะเดี๋ยวลองเช็คของแล้วกันนะผมทุกคนว่าเราเนี่ยจะไหวกับทีมนี้หรือเปล่านะผมทุกคนก็ บอกเลยว่าน่าจะตึงนะเพราะว่าผมมองจาก Ranger ของเขาเนี่ยนะเป็น Ranger meta หลายตัวเลยนะผมทุกคนอ่ะลองหวดดูแล้วกันก็หวังว่าเกมนี้เราจะทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะผมทุกคน โอ้โห Ranger ฝั่งตรงข้ามตอนนี้ ก็อุ้ยทำไมมาแลดูทรงสูสีจังวะ เดี๋ยวเราลองเกมนี้อาจจะต้องมีการเสีย item เกิดขึ้นนะถ้าผมมองไม่พลาดนะผมทุกคนเพราะว่า Ranger เขาก็ตึงอ่ะแล้ว Ranger เราก็ค่อนข้างที่จะตึงเหมือนกันโอเค ในตอนนี้นะผมทุกคนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีอาการเรียกน้อยแล้วนะผมมองว่าเรียกออกช้าแล้วนะผมทุกคนแต่ว่า Ranger ของเราออกมาทีละประมาณ 3-4 ตัวออกมาแบบเรากดสลับ AB เลยนะใช้2เท่าเล่นนะผมทุกคนในตอนนี้ ก็เห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่า Ranger ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะทนทาน damage ของเราไม่ไหวแล้วนะผมทุกคนอีกแป๊บเดียวผมเดาว่าเราก็น่าจะยัดเยียดความพ่ายแพ้กับทางด้านเลเวล75 Ultra ได้แล้วนะผมทุกคนก็บอกเลยว่าเกมนี้เราเสีย item ไปถึง2ชิ้นเลยนะเพราะว่าเรากันพลาดไว้ก่อนนะผมทุกคนถ้าประมาทเดี๋ยวผมตายยกตีขึ้นมาเขินทางบ้านอีกโอเคครับผมทุกคนโอ้โหบอกเลย collabo ล้วนมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปทางบ้านผมมองว่าแรงเลยนะ ก็ในตอนนี้ยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเลเวล Legend 75 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนเดี๋ยวเราก็ขอเจอกันที่ทีมต่อไปเลยละกันผมขอตึงๆกว่านี้เพราะว่าเราจะมาทำการแบบว่าเช็คทีมแบบไม่ใช่ test ทีมให้กับทางบ้านได้ดูนะเพราะว่ามันเป็น Ranger ในฝันของใครหลายๆคนเลยนะผมทุกคนเสียดายที่ ID นี้ไม่มีทนายไม่มีลิมูรุไม่มีพวก collabo อื่นๆนะผมทุกคน คือ ID นี้มันสร้างหลังเขาเลยนะผมทุกคนสร้างตอนช่วงดัดแล้วก็ผ่านไปอีก2ปีปีกว่านะผมทุกคนแล้วก็ถึงจะมาเริ่มปั้นนะมันทำให้ ID นี้มี collabo ค่อนข้างที่จะไม่เยอะเท่าที่ควรนะผมทุกคนถ้าเกิดผมเริ่มเล่นตั้งแต่ยุคทนายผมก็น่าจะมีทุกตัวในเกมนะสำหรับ ID นี้เพราะว่าผมเติมเอาสุดทุก collabo อยู่แล้วนะผมทุกคน ในตอนนี้ Ranger ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะโอ้โหโดน stun คมๆเลยอ่ะอุ้ยทีมเรา stun แม่นอยู่นะทางบ้านทำเป็นล้อเล่นไปนะ ตอนนี้ Ranger ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะเริ่มจะมีอาการทนทาน damage เราไม่ไหวแล้วนะผมทุกคนก็อีกแค่ไม่กี่วินาทีเนี่ยเราก็น่าจะยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาได้นะคือ combo นี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะผมทุกคนเวลาที่ถ้าเกิดสมมติว่าเกม Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือน้อยกว่าเราเนี่ยเกมมันจะเริ่มขาดแล้วนะผมทุกคนก็ทางบ้านนะครับคิดเห็นยังไงกับ Ranger collabo 10 ตัวนี้นะครับผมทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมารีวิวคลังของผมให้ดูนะว่าผมมี collabo อะไรอีกนะผมทุกคนผมก็มีทางด้าน collabo แอลิสนะผมทุกคนน่าจะชื่อเรื่องว่าเกิดใหม่ใน dungeon อะไรหรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะที่มีรูเดียสนะผมทุกคน ID นี้พลาดตรงที่ว่ามันไม่มีรูเดียสนะตอนนั้นผมงงมากเลยทำไมผมไม่เปิดนะผมก็ยังถามตัวเองถึงทุกวันนี้นะผมทุกคนแล้วเราก็เลื่อนไปหาดูนะผมทุกคนตอนนี้เรามีฮิมาวริอีกนะผมทุกคนฮิมาวริผมจัดไป2ตัวมีโพเซดอนนะผมทุกคนแล้วก็ยังมีตัวอะไรอีกวะคือ collabo ตัว XX ผมมีเยอะเลยนะผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านนี่นะชินละผมก็มีนะแต่ว่าตัวมันไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะผมก็เลยไม่ได้ปั้นมันมาใช้นะผมทุกคนแล้วก็ ดบโปะนะผมทุกคนไอ้รอบตัวนี้นะกูลินตอนออกผจญภัยผ่านเรือโจรสลัดนะผมทุกคนคือตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวบั๊กของเกมนะมันสร้างความเสียหาย 3,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่แล้วก็ห้ามใช้ทักษะแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำนะคือเราเนี่ยไม่ค่อยพบเจอนะผมทุกคนกับ Ranger ที่มี skill ที่มันโจมตีแล้วก็ buff อะใน skill เดียวกันนะผมทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเพิ่มให้กับเราหรือเพิ่มให้กับฝั่งตรงข้ามนะผมทุกคนรอเกมเนี่ยแก้ไขให้ชัดเจนก่อนนะผมอาจจะทำการปั้นมาไว้ดูขำๆก็ได้นะผมทุกคนฮันมาบากินะบอกเลยว่าเรามีค่อนข้างเยอะเลยนะผมทุกคนสำหรับทางด้านโคลาโบต่างๆในตอนนี้นะ แล้วก็เกียร์นะผมทุกคนก็คือเกียร์ของ ID นี้นะผมใช้ระยะเวลาในการสะสมมาประมาณ1ปีกับอีก2เดือนได้อยู่นะผมทุกคนก็บอกเลยว่ามีแต่เกียร์ระดับเทพเท่านั้นนะเกียร์ธรรมดาผมไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่นะพวกเกียร์เลี้ยวหนาเนี่ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมก็น่าจะเอาไปย่อยทิ้งจนหมดนะผมทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยต้องการเก็บทางด้านตะเกียร์ดีๆเอาไว้เท่านั้นนะอย่างเกียร์รถแรกเนี่ยคือผมเก็บมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอ้ยประมาณเกือบ20ชิ้นได้นะผมทุกคนเกียร์รถแรกผมจะให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะเพราะว่ามันช่วยทำให้ทีมผมเนี่ยเล่นได้อย่างดีเยี่ยมยิ่งขึ้นนะผมทุกคนก็ ID นี้หมดค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะผมทุกคนแล้วสำหรับทางบ้านเนี่ยนะที่อยากให้ผมเนี่ยนำโคลาโบไหนเนี่ยมาเล่นนะผมทุกคนในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหายืม ID ทางบ้านที่เขาแบบมีโคลาโบตึงๆนะมีทนายมีพวกลิมูรุอะไรอย่างงี้มานะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเอามาทำการใส่ทีมเล่นและสานฝันสานความเป็นจริงให้กับทางบ้านให้ได้นะผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะผมขอขอบคุณทางบ้านทุกคนมากนะครับผมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับผมทุกคน